ผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ใครที่วันปีใหม่แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับผู้ติดตามหรือว่าคนต่างๆนะครับ มีความสุขแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับขอให้ร่ำรวย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับ ผมมีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นครับ ถึงแม้ผมจะจนนะครับเดี๋ยวผมก็ทำได้ ใครคือผู้ติดตามคนแรกของผมเอาไปเลยครับบัตร Garena 50 บาท1ใบ แบงค์ดูดีด้วยครับผมจะเอาไหมครับ ใครเอานะครับผมบอกเลยผมแจกจริงครับ นะครับผมแจกจริงๆครับ คือคลิปนี้ผมไม่ได้มัวไม่มากมายนะครับ ผมจะมาแจกจริงๆนะครับ แล้วผมก็จะมารีวิวรหัสคุณต่างๆนะครับ ผมรีวิวหมดเลยรหัสที่ผมมีอยู่อะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมเอาจริงครับ บอกเลยนะครับ ผู้ติดตามผมคนแรกเอาไปเลยครับเพชร ก็คืออะไรบัตร Garena 1ใบ50 บาทนะครับ ใบ50 บาทนะครับ ใครไม่ได้เอาไปเลยทุกคนผมให้จริงครับ ผมให้จริงนะครับทุกคนอย่าลืมติดตามผมนะครับเราก็บอกว่าเอาครับเอาครับแล้วก็ เมนยูไอดีไปนะครับผมก็จะโอนเขาไปให้นะครับแล้วก็ ผมก็จะโอนให้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะโทรไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าใครได้นะครับโชคดีด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้า clan นะครับเข้าได้เพราะ clan กูยังไม่ทำทัวร์นาเมนต์ไม่สักทีไอ้สัตว์ทำไมลูก clan ไม่ทำทัวร์นาเมนต์เลย ไอ้เหี้ยกูทำไปประมาณ56แล้ว ประมาณ500กว่าเลย ก็คือนะครับทุกคนดู ดูจะมาที่อ้าวไม่ทำไม่ทำพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไม่ กิจกรรม happy กูได้41 นาทีไอ้สัตว์กูเล่นยังไงแต่กูไม่ว่าง ก็คือหาคนคุมรหัสด้วย จริงๆผมจะมาหาคนคุมรหัสแล้วก็อะไรต่างๆเลย นะผมล็อกนี่ไปละ ใครที่แบบ อยากได้นะครับก็กดติดตามผมแล้วแบนยูดีนะครับบอกว่าอยากได้ครับ3 รางวัลนะครับ แล้วคนเอามาเลยครับ3 รางวัลผมเติมให้จริงๆครับ เอาเลยนะครับไม่ต้องละมากครับคือจริงๆนะครับ แล้วก็คลิปแรกนะครับ ผมจะปิดหน้าแล้ว ผมจะไปลบคลิปแรกไอ้ที่หาของเชื่อรังในผมบอกลบเลยครับผมลบเลยนะครับคนที่เป็นผู้ติดตามของผม ผม จะ ทุกคนจะรู้ไปเลยว่าผมหน้าตาอย่างไงนะคะแล้วก็รู้แล้วห้ามบอกใครนะครับเพราะว่าคนนั้นไม่ใช่สีผมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปรีวิวรหัสของเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รหัสของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต่อดูรหัสของเพื่อนนะครับอันนี้ดูนะครับ อันนี้รหัสผมนะ ดูนะครับอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ดูชื่อนะครับ ดูชื่อนะครับโอเคไปรหัสของเพื่อนกัน ตอนนี้นะครับเราก็มีรหัสเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าตอนนี้รหัสเพิ่มเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดแล้ว โอเคมันไม่ได้เล่นหลายวันนะครับเดี๋ยวผมก็จะดูกับพวกก่อนจะมามีอะไรบ้าง อ่ะไอดีเฮียเอ้ยมึงนั่นตัวอะไรไม่น้องไว้วันนี้อ่ะ ไม่ทำอะไรวันวันอ่ะ อ้าวทำอะไรกันอยู่ เอ้ยหรือยังเป็นอะไร อ่ะ แล้วมีคนขอเข้าร่วมแล้วนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอให้ยืมสารรับก็ได้นะ น้องเดี๋ยวผมขอดูหน่อย น้องแหง ไม่อยู่ในเคสอ่ะให้ขอรับน้องใหม่ ก็เคียนผมอ่ะ503ไป คือตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้กันนะครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับรหัสเพื่อนเราก็ไปเป็นที่รหัสแล้วนะครับ รหัสของเขาก็ไม่ได้มีอะไรมาก เติมไหมไม่รู้นะครับเขาจะเติมนะครับ ไปรีวิวแต่งตัวก่อนเลยนะครับ แต่งตัวของเขานะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับทุกคน เอาคนไหนบ้าง ก็เป็นชุด มิสเตอร์รับนะครับ ชุดต่างๆนะครับเดี๋ยวเขาจะแต่งชุดต่างๆให้เขานะครับ เดี๋ยวผมจะแกล้งเขานะครับแต่งชุดมั่วๆให้เขานะครับ แต่งชุด เดี๋ยวผมเอาร่างแดงเขาดีกว่านะ แต่ว่าผมจะทำร่างให้เขานะครับ โอเคนะครับครอบครัวของผม ร่างแดงไปเลยเพื่อน อันนี้นะครับผมใช้ร่างแล้ว ผมใช้กางเกง เกียน เราต้องหาก่อนว่าร่างแดงเนี่ยบ้างนะครับ ไอ้ร่างแดงไม่มีเลยนะครับร่างแดงร่างแดงร่างแดงนี่ก็ได้ กางเกงแดงกางเกงแดงกางเกงแดง กางเกงแดงไม่ค่อยมีทุกคน เอาผมใส่กางเกงแดงอันนี้แล้วกัน ผมถือว่าแดงนะ ก็เป็นไอชุดหมีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะได้จบคลิปนี้อย่างไรนะครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย